วันนี้ตำรวจนำตัวคนร้ายที่เป็นฆาตกรสังหารน้องเหนือหรือว่าเด็กชายธนพัฒน์เกตแก้ววัย2 ขวบไปทำแผนประกอบ คำรับสารภาพนะครับในขณะที่ผู้เป็นแม่นั้นก็ไปรับศพของน้องเหนือพร้อมทั้งระบุว่ายอมทำใจที่จะอโหสิกรรมให้กับคนร้ายครับ
ผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ ผมเสียใจ ผมยอมเอาชีวิตผมไปเลย
ลองทำให้ดูสิคะ ลองทำให้ดูหน่อย
โอเคโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ลองทำให้ดูสิ ทำให้ดูเนี่ย พยานเยอะแยะเลย
ผมอยากให้คนอื่นฆ่าผม
ทำไม่ค่ะ
ไม่เป็นไร
อยากเห็นคุณทำเองไง
โอเคโอเคนะเขาขออภัยแล้วเขาขอ
ขอไปใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
โทษแล้ว
นะเชื่อสิใจเย็นใจเย็น
ทำให้ดู ทำให้ดู
ใจเย็น
ครับใจเย็นครับโอเคนะ
ใจเย็น
ไปถอยครับสื่อถอยหน่อยครับ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัว คนร้ายที่สังหารน้องเหนือไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ก็มีชาวบ้านที่ไปดูเหตุการณ์นะครับรุมประชาทัณฑ์นายทวีชัยนาทองบ่อซึ่งเป็นผู้ต้องหา ที่ได้ใช้มีดปลอกผลไม้ฆ่าปาดคอน้องเหนือวัย2 ขวบเสียชีวิตนะครับ ตำรวจสน.ประเวศก็ควบคุมตัว คนร้ายคนนี้นะครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังจุดที่เกิดเหตุภายในบริษัท Number One Cleaning Service จำกัดในซอยเฉลิมพระเกียรติ 63 ย่านประเวศ โดยที่มีชาวบ้านนับร้อยคนนะครับที่ทราบก็มามุงดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในครั้งนี้ นายทวีชัยยังคงอ้างนะครับในระหว่างที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นหลังจากที่ตื่นนอนก็รู้สึกว่าถูกคนจ้องตามทำร้ายจึงได้เดินทางลงมาอย่างด้านล่างแล้วก็ไปพบกับน้องเหนือที่นอนหลับอยู่บนโซฟาจึงได้จับเป็นตัวประกันก่อนที่จะใช้มีดปลอกผลไม้แทงเข้าที่บริเวณคอจนทำให้เหยื่อถึงแก่ความตายครับ ในขณะที่ช่วงสายที่ผ่านมานายธนพลและก็นางณภักการเกตแก้วซึ่งเป็นพ่อแล้วก็เป็นแม่ของน้องเหนือนะครับก็ไปรับศพของลูกชายจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อที่จะนำร่างกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัด ปากบ่อย่านอ่อนนุชนะครับ โดยที่นางณภักการก็บอกว่าตัวเองนั้นรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกโกรธแค้นคนร้ายหรือว่าโทษพี่เลี้ยงเพราะว่าเชื่อว่าพี่เลี้ยงนั้นดูแลลูกชายอย่างเต็มที่แล้วนะครับอีกทั้งการโกรธนั้นก็ไม่สามารถที่จะย้อนเวลาหรือว่าจะช่วยชีวิตลูกชายของเธอได้จึงไม่อยากที่จะให้ลูกนั้นมีบาปติดตัวด้วยครับ
ไม่ใช่ว่ามันไม่รอบคอบไม่ใช่ว่าพี่เลี้ยงดูแลลูกไม่ดีไม่ใช่ว่าคุณแม่คุณพ่อดูแลเขาไม่ดีมันไม่เกี่ยวกันอันนี้มันเป็นเหตุ ไม่รู้สิไม่รู้จะเป็นอุทาหรณ์กับคุณแม่คนอื่นได้ยังไงในเมื่อคนที่เขาติดยาเสพติด มันก็คงมีอยู่ทั่ว เราไม่รู้เรารู้แค่ว่าเขาติดเบียร์ก็ไม่ได้คิดว่าจะร้ายแรงขนาดนี้อาการของการติดเบียร์ติดเหล้าเขาไม่ได้ติดยาบ้าเท่าที่รู้นะแต่มากกว่านั้นไม่รู้จริงๆ ถ้าความโกรธแค้นถ้าความรู้สึกทุกอย่างที่เจนมีสามารถเอาชีวิตลูกชายเจนกลับมาได้เจนจะทำเขาไม่กลับมาแล้วค่ะ เขาไม่กลับมาแล้ว เจนเอาชีวิตลูกชายเจนกลับมาไม่ได้ เจนย้อนเวลากลับไปไม่ได้เข้าใจไหม พอ <chuckles>